เพราะว่าเวทนามันฝังลึกมากไงฝังลึกมากในส่วนเวทนาทางกายจัดการไม่ดีก็ก่อให้เกิดเวทนาทางจิตเวทนาทางกายเรียกว่าสบายไม่สบายเป็นกลางเวทนาทางจิตเรียกว่า พอใจไม่พอใจเฉยๆมันก็ก่อให้เกิด3ตัวแล้วก็เวทนาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์5และนิวรณ์5เป็นเหตุให้เกิด อกุศลมูล3เห็นไหมสุขเวทนาก่อให้เกิดอะไร ก่อให้เกิดกามฉันทะ และกามฉันทะนี่ก็พัฒนาเป็นราคะเป็นอกุศลมูลแล้วใช่ไหม สุขเวทนาและทุกขเวทนาก่อให้เกิดปฏิฆะ นิวรณ์ตัวที่2ใช่ไหม ปฏิฆะแล้วปฏิฆะเนี่ยพัฒนาเป็นอะไรเป็นโทสะ เป็นอกุศลมูลตัวที่2แล้วใช่ไหมแล้ว ถีนมิทะอุทธัจจะ วิจิกิจฉา3ตัวเนี่ย เป็นตัวก่อให้เกิดกุศลมูลตัวที่3คืออะไร โมหะ โมหะ3ตัวเลยนะเราง่วงอ่ะ นั่งงึบงึบเนี่ยเป็นโมหะแล้วโมหะเกิดแล้วแต่ไม่รู้หรือนั่งไปคิดไปฟุ้งไปฝันไปเรื่องนั้นเป็นโมหะแล้วหรือปฏิบัติไปแล้วสงสัยเอ๊ะใช่หรือเปล่าถูกหรือเปล่าวิธีการของเราวิธีการนั้นในนี้ถูกหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเป็นอะไร เป็นโมหะแล้ว3ตัวเนี่ยเป็นโมหะเพราะฉะนั้นในตัวนิวรณ์เป็นเหตุให้เกิดอกุศลมูล3และการจัดการเวทนา3ตัวถูกเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์เพราะฉะนั้นตัวรากตัวรูทของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงไปจากอะไร เวทนา ถ้าจัดการเวทนาถูกต้องอย่างเดียวจัดการเหตุดับนิวรณ์ดับอกุศลมูลได้หมดแต่ที่ถ้าจัดการกับเวทนาไม่ถูกนิวรณ์ก็จัดการไม่ได้ อกุศลมูลทั้งสามก็เจริญที่ถ้าเราไม่เข้าใจแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุของการเกิดพระพุทธเจ้าบอกว่าปฏิบัติอย่าง เร็วที่สุด1วันถึง7วันอย่างช้าที่สุด1ปีถึง7ปีแล้วปฏิบัติมาแล้ว10ปี20ปีมันยัง กิเลสก็ยังไม่หมดกิเลสอย่างหยาบก็ไม่หมดกิเลสอย่างกลางก็ไม่หมดอาสวะอย่างหยาบกลางละเอียดก็ไม่ลดมันยังไงเข้ามันต้องเฉลียวใจแล้วใช่ไหม ก็ต้องมาทบทวนดูเราปฏิบัติผิดตรงไหน เรื่องนี้ไม่ได้นะเพราะว่าอย่างว่าโอ้เราสติปัญญาไม่พอวาสนาบารมีไม่พอนี่เป็นข้ออ้างเฉยๆ พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะที่เป็นสวากขาตธรรมที่ท่านตรัสรู้มาแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะทำไม่ได้ อันไหนที่มันเกินวิสัยของมนุษย์พระพุทธเจ้าไม่ตรัสให้มันอยู่ในวิสัยของมนุษย์ที่จะทำได้แต่เมื่อเรามาทำแล้วมันไม่ work เนี่ยมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดเราก็ต้องมาตรวจสอบเอามาทบทวนเรื่องนี้มากเลยนะว่าเราปฏิบัติแล้วทำไมเรายังหงุดหงิดยังโมโหยังฟุ้งซ่านอย่างโน้นอย่างนี้อยู่เนี่ยแสดงว่ามีอะไรตกค้างเราปฏิบัติมาเราผิดเนี่ยมันผิดตรงไหนเรามาตรวจสอบ ตอนนี้ต้องกล้าตรวจสอบตัวเองนะ ถ้าไม่กล้าตรวจสอบตัวเองเราก็ซ้ำซากอยู่อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ เป็นทุกข์อยู่ลึกๆในใจไม่มีใครรู้เราหรอกแต่เรารู้ของเราเองนะสงสัยตัวเองขึ้นมาดังนั้นต้องแก้ไขเวทนาให้ชัดเจน ตลอดเวลาทีเดียว